โอเค วันนี้เรามาอยู่กับเกม Pixel Maker วาดจอย เออ ชิเกะ โอ้นักแสดงที่ฉันชื่นชอบ นักบอล เท่มากเลย ไม่มีใครชมก็ชมตัวเอง เอาน้องไปยัง เย้ จะได้ไม่มีใครแย่งโทรศัพท์ แมนแมนแมน เออ แล้วก็อย่าแม่อย่ามาพูดดังเดี๋ยวมันจะออกกล้อง เดี๋ยวมันจะออกกล้องกำลังแคสเกมอยู่ เดี๋ยวมันจะออกกล้อง แล้วก็ ช่วยไม่ได้ <laughs> ชื่อเป็นสิริ มงคลมาก อะไร อ่ะ นะ เหมือนว่าคนกำลังถือตะเกียบกำลังจะไปกินบะหมี่ยังไงก็ไม่รู้ คนเรามันอายุ11แล้วนะ เข้าใจ คนใส่เสื้อสีแดงเข้ม แล้วก็ เข้มกว่านี้มาอีก แรก ตึงหนึ่ง ตึงหนึ่ง สว่างมากนึกว่าสีแบบอย่างอื่น มันสว่างเกินไปหรือเปล่า ไม่จริงนะทำตาฟุ้งๆแต่เราว่าตานี้แล้วกัน เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดมาก <laughs> หน้ากากทุเรียน เฮ้ยก็นักวาดหน้ากากทุเรียนด้วยสวัสดีหน้ากากทุเรียน นายมาทำอะไรน่ะหน้ากากทุเรียน ตอนนี้ฉันมาร้องเพลงให้พวกนายฟังแต่ตัวฉันน่าจะไม่สมบูรณ์เลย นั่นเลยจะเรียก อะไร ฉันไม่นำมาเป็นหน้ากากทุเรียนเลยนะน่ะ ก็ใช่นะไม่นำหน้ากากทุเรียนเลย เรา หน้ากาก ทุเรียนดองทุเรียนดองก็จริงนั่นแหละน่าจะทุเรียนดองหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะเขาไม่ได้จ่ายอ่ะเอา ว่าตัวเด็กไม่ทัน หน้ากากทุเรียน <laughs> ให้หน้ากากทุเรียนโอ้มีคนให้หน้ากากทุเรียนเสร็จ การแสดงที่ฉันที่ชอบ แล้วเรามาวาดคนถือมีดไปสับนัดสุดท้าย เยี่ยม ได้ยินบ่ ไม่มีคนให้เลยมีคนวาดหน้ากากทุเรียนด้วยอันนี้ซีบิงนะจ๊ะซีบิงสัตว์เนี่ย เข้าใจอยู่ว่าจะวาดซีบิงสัตว์ พูดดังขนาดนี้ไม่ยินก็บอกเลย ได้ยินนะ ให้ซีบิงสัตว์เลยละกัน เรา ทำ ช่อง ไม่ ออก กล้อง น้อย อีกแล้วเหรอออกกล้องหน่อยอีกแล้วเหรอ อู้หน้ากากทุเรียนชนะมันทำช่องใหม่ออกกล้องหน่อย เอาสไลด์ไม่เป็นไรชมสไลด์ไม่ม้วนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมาดูกันว่า โอเคตอนนี้ก็ได้เจอนี้เอ้ยจอดนะหญิงสาวผู้น่ากลัวจัง เขียนไม่พอแน่เลยน่าจะจาก อะไรเหรอ จากมะเขือแห้งเองแหละ เรามันเป็นมนุษย์มะเขือแห้งนี่นะเรามันน่ากินมาก ผู้หญิงเราก็สเต็ปมาแบบนี้แหละ สเต็ปแบบเดิม สเต็ปแบบซีบิงแซดนะพี่แป้งเขา คนเรามันอายุเยอะก็ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา คนอะไรเนี่ยแก่ เดียว อ่ะอย่ามัวแต่พูดพร่ำทำเพลงสนุก เด้อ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 นั่นนะแล้วใครมาเปิด แล้วใครมาเปิด KNZA 888คนอาจจะรู้จักกัน ถือสากกระเบือเฮือเฮือเฮือ ถือสากกระเบือ มา น่ากลัวแล้วแหละอย่างเงี้ย มันไม่น่ากลัวมันน่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก มาถือสากกระเบือมา คนนี้ก็ <laughs> วัดจิงเจอคนขี่จิงเจอ ยายโมโหฉันโมโหแล้วนะทำไมไม่เอาผ้าไปซักให้ฉัน ทำไมไม่เอาผ้าไปซักให้ฉันฉันจะเอาสากกระเบือเนี่ย ใครไม่ยอมกดไลค์ติดตามให้ จะให้ผู้หญิงคนนี้เอาสากกระเบือไป ยายถือสากกระเบือมา โหไม้ตีเทนอุ้ย ไม้เล่นหมากรุกตามนี้มันใหญ่ ใหญ่อะไรเช่นนี้อ่ะ ผมมันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปเปล่า มันสี มันเข้ากันได้ เข้าได้ แป้งแหน่ง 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 นี่สถานีรถไฟหรือทาสี ไว้เดี๋ยว ชุดต้องสีนี้อุ้ยเดี๋ยว สีดำอีกแล้วมันง่ายดี ชุดลาตีทำชุดลาตีเลย นี่ไม่น่าใช่ชุดลาตีเลย <laughs> หน้าโคตรแย่เลย มันมีคนมาดูด้วย ระวังจะโดนสกอมนะถ้าไม่มี กดไลค์ให้ดิฉันหน่อยนะ ไม่มีอะไร เล่นเกม ไป ปึ้ม เผา ก้อนเมฆน่ากลัวมากก้อนเมฆก้อนเมฆ อ้าทำก้อนเมฆไม่ทันอีกแล้ว แต่ว่าน่ากลัว สวยนะเนี่ยวาดสวย หญิงสาวผู้น่ากลัวจ้ะ ก็ใช่นะหญิงสาวผู้น่ามันไม่ได้หมายถึงว่าหญิงสาวที่แบบ โหดขนาดนั้นแบบว่าน่ากลัว ค่ะแล้วก็คือแบบจากไปอะไรเงี้ย แต่เราไม่เข้าใจเราไม่ต้องเข้าใจก่อนนะ โอ้ โคตรสวย วาดโคตรสวย มา เราย้ายห้องดีกว่า บ๊ายบายวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยว รอก่อน โอเควันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย See you again จบอื่นบ๊ายบาย.